เมื่อได้ยินคำถามของพี่ชาย Wu Shuhang ก็หันหน้าไปมองเขาเยาะเย้ยและพูดว่าพี่ชายพี่ชายที่แสนดีของฉันอย่าหาว่าฉันไร้ความปราณีเลยผู้สมัครอะไรนะ Wu Shutong ตะลึงงัน เขาไม่เคยคิดเลยว่าในฐานะผู้ว่าการหนึ่งในห้าคฤหาสน์ของผู้ว่าการทหารและในฐานะคนสนิทที่ลอร์ดอังกฤษไว้วางใจมากที่สุดเขาจะมีผู้สมัคร ยิ่งไปกว่านั้นเขานึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าผู้สมัครคนนี้คือน้องชายของพี่น้องของเขาเองเขาโพล่งออกมาและถามว่าคุณมาเป็นผู้สมัครของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ อูซูหังยิ่งก่อนที่คุณจะเป็นผู้ว่าการคฤหาสน์ยูจุนฉันเคยเป็นผู้สมัครของคุณมาก่อนฉันรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ว่าราชการมาก่อนคุณไอ้สารเลว อูสู้ถงคำรามด้วยความโกรธคุณเป็นพี่ชายของฉันเองคุณเป็นพี่ชายของฉันเองที่ฉันเฝ้าดูเติบโตคุณเตรียมการของฉันคุณเลือกคนแต่คุณไม่เคยบอกฉันมาหลายปีแล้ว อูสู้หังถามกลับ ทวิภาคทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยนี่เป็นภารกิจลับสุดยอดที่เจ้านายอังกฤษมอบให้ฉันคุณและฉันต่างจงรักภักดีต่อเจ้านายอังกฤษเป็นอันดับแรกและพี่น้องรองลงมาถ้าไม่ใช่เพราะคุณพยายามหลอกลวงอย่างไร้ประโยชน์ ลอร์ดอังกฤษลอร์ดอังกฤษเก่าไม่ยอมให้ฉันมาแทนที่คุณความผิดคือคุณมีเจตนาเห็นแก่ตัวต่อลอร์ดอังกฤษ อูชู่ถงหวาดกลัวอยู่ในใจและพูดเล่นลิ้น ฉันไม่ได้ฮีโร่เป็นที่เคารพฮีโร่เปรียบเสมือนเทพเจ้าในใจของฉันฉันจะหลอกฮีโร่ได้อย่างไร จุดจุดจุดอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ยังคงซับซ้อนอยู่หรือไม่อูสู้หังพูดอย่างเย็นชาพี่ชายที่รักของฉันคนเหล่านั้นที่อยู่ในเต็นท์เมื่อกี้คุณไม่ใช่คนเดียวคนที่ได้ยินการสนทนาฉันก็ได้ยินด้วย อะไรนะอูสู้ถงโพล่งออกมาราวกับสายฟ้าฟาดคุณคุณตามฉันมางั้นเหรอ อูสู้หังพูดอย่างเฉยเมยว่าการตามหลังไม่ใช่แน่นอนในฐานะผู้สมัครของคุณคุณไม่เพียงแต่ต้องพร้อมที่จะแทนที่คุณตลอดเวลาเท่านั้นแต่ยังต้องส่งข้อมูลทั้งหมดที่คุณติดต่อกลับมาแบบเรียลไทม์ให้กับ Lord of the Kingdom อีกด้วย The British Lord มีบางสิ่งที่ต้องทำซ่อน ท้ายที่สุดเขามองไปที่อูสู้ถงและพูดด้วยสีหน้าเย็นชา พี่ชายถ้าเจ้ารายงานต่อลอร์ดอังกฤษอย่างตรงไปตรงมาและสารภาพต่อลอร์ดอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องวันนี้ลอร์ดอังกฤษอาจยังคงมองดูตระกูลอูของเราและคุณเป็นเวลาหลายปีเมื่อเผชิญกับการทำงานหนักฉันไว้ชีวิตคุณ แต่คุณกลับสับสนพี่ใหญ่ คุณลืมกฎเหล็กสามข้อของราชวงศ์ชิงไปแล้วหรือ หลอกลวงกษัตริย์ Wu Shutong มองเขาและกัดฟันถาม คุณก็รู้ว่าฉันโกหกเจ้านายอังกฤษ ดังนั้นคุณไม่ได้ช่วยพี่ชายของฉันซ่อนมัน แต่คุณรายงานเรื่องนี้กับเจ้านายอังกฤษ Wu Shuhang เขายิ้มอย่างเหยียดหยามและพูดว่า พี่ชายอย่างที่ฉันพูดเมื่อกี้ความจงรักภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด รากฐานของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับฉันก็ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่าคุณและฉันเป็น อุทิศตนเพื่อหน้าที่ของเราและภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า หากเจ้าทรยศต่อลอร์ดอังกฤษความเป็นพี่น้องระหว่างเจ้ากับข้าจะหายไปโดยธรรมชาติ เจ้าจะไม่ใช่พี่ใหญ่ของข้าอีกต่อไป แต่เป็นศัตรูของข้าและราชวงศ์ชิงทั้งหมด Wu Shuhang ถอนหายใจเขาหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยอารมณ์ โอ้พี่ชายที่รักของฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันรอคอยวันนี้เมื่อคุณเป็นผู้ว่าราชการมานานกว่า ยี่สิบ ปี คุณสามารถได้รับยาอายุวัฒนะด้วย มอบให้โดยฮีโร่เป็นประจำ หากคุณสัญญาว่าจะภักดีต่อฮีโร่ในช่วงเวลานี้คุณอาจสามารถควบคุมออร่าได้ในชีวิตของคุณ ใครจะล่อลวงสิ่งล่อยใจที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นฉันผู้สมัครของคุณ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับฉันที่จะเป็นผู้ว่าราชการ ตราบใดที่คุณถูกยกเลิกฉันจะรับผิดชอบ อูสู้ถงรู้สึกแค้นในใจมาก เขาไม่เคยคิดว่าน้องชายคนนี้ที่เขาพามาตั้งแต่เด็กและเลี้ยงดูและสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ จะหักหลังเขาในช่วงเวลาวิกฤต ในขณะนี้เขาต้องการที่จะต่อสู้กลับและหลบหนี แต่เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกสลบอย่างสมบูรณ์ เขาทรุดตัวลงนั่งและไม่มีแรงแม้แต่จะยกแขนขึ้น ในขณะนี้ปล่อยให้หลบหนีคนเดียวเขายังเปิดประตูรถ พวกเขากลายเป็นคนงี่เง่าไปแล้ว ด้วยน้ำตาคลอเบ้าเขาพูดกับอูซูหังว่า ซูหังถ้าฉันตายลอร์ดอังกฤษจะฝึกคนมาแทนในอนาคต บางทีวันหนึ่งจุดจบของคุณก็จะเหมือนกับของฉัน และฉันจะเป็นบทเรียนสำหรับคุณ ไม่ ดับเบิลยู ชูฮางส่ายหัวและพูดอย่างใจเย็น ฉันแตกต่างจากคุณ ฉันจะไม่มีวันทรยศเจ้านายอังกฤษ ชายชรา ดับเบิลยู ชูฮางพูดอีกครั้ง ถ้าฉันทำได้ดีลอร์ดอังกฤษให้รางวัลแก่ฉัน ฉันจะยอมรับ ถ้าฉันทำไม่ดีและ Ying ลงโทษฉัน ฉันจะยอมรับการลงโทษ แต่ฉันจะไม่โกหก Yingzhu เพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษ ดับเบิลยู ชูฮางมองไปที่ ดับเบิลยู ชาตอง ด้วยท่าทางประชดประชันเล็กน้อย กล่าวว่า พี่ชายความผิดพลาดของคุณคือคุณไม่มีความรู้ของฉัน คุณเป็นผู้ว่าราชการมานานแล้ว คิดว่าคุณมีมือและตาจริงๆและตัวเล็กๆของคุณ อุบายหลอกพระเจ้าอังกฤษได้ก็จริง แต่จริงๆแล้วคุณทำพระเจ้าอังกฤษรู้ดีทุกอย่าง ถึงฉันไม่บอกลอร์ดอังกฤษก็อาจมีคนแทนที่ที่สองและคนแทนที่ที่สามที่จะแจ้งอังกฤษท่านลอร์ดแม้ว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าพวกเขาก็ยังหาโอกาสที่จะฆ่าเจ้าและข้าเรามาฆ่าด้วยกันเถอะ อูสู้ถงตกใจแล้วหัวเราะอย่างน่าสมเพชพยักหน้าและพูดว่าดีมากเจ้าฉลาดกว่าข้าเด็ดเดี่ยวและร้ายกาจกว่าฉันฉันถามตัวเองถ้าฉันรู้ว่าคุณหักหลังฮีโร่ฉันจะหาทางปกป้องคุณอย่างแน่นอน ดังนั้นฉันมั่นใจว่าวันนี้ฉันจะต้องตายด้วยน้ำมือของคุณฉันไม่หวังว่าคุณจะปล่อยฉันไปเถอะฉันแค่ขอให้คุณดูแลพี่สะใภ้และหลานชายของคุณให้ดีอูซูหัง หัวเราะเขายิ้มพี่ชายทำไมคุณไม่ขออย่างอื่นจากฉันล่ะ การแสดงออกของอูสู้ถงเย็นชาและเขาโพล่งออกมาอูซูหังคุณหมายความว่ายังไงคุณไม่อยากปล่อยภรรยาและลูกของฉันไปเหรอผ่าน อูซูหังยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า พี่ชายแม้ว่าฉันต้องการช่วยชีวิตภรรยาและลูกๆของคุณ ลอร์ดแห่งอังกฤษจะไม่เห็นด้วยคุณรู้สไตล์การทำสิ่งต่างๆของชายชราของเขาเขาจะทำทุกอย่างโดยไม่ทิ้งปัญหาในอนาคตฉันจะฆ่าคุณวันนี้ ไม่ว่าฉันจะหาเรื่องกับภรรยาและลูกของคุณอย่างไรหลังจากที่ฉันกลับไปตราบใดที่พวกเขาไม่เห็นคุณยังมีชีวิตอยู่พวกเขาจะเดาว่าฉันฆ่าคุณและพวกเขาจะเกลียดฉันแน่นอน และฮีโร่ถึงกระดูกมันเป็นอันตรายที่ซ่อนเร้นอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการทำลายราชวงศ์ชิง อัญประกาศคู่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ดับเบิลยู ชูฮางหยุดชั่วคราวเล็กน้อยมองไปที่ ดับเบิลยู ชะตองยิ้มและพูดว่าพี่ชาย ความหมายของลอร์ดอังกฤษคือตัดหญ้าต้องกำจัดรากอูชูถงทรุดลงอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เคยคาดคิดว่าความคิดเดียวในใจของเขาจะผลักดันตัวเองภรรยาและลูกๆของเขาไปสู่ก้นบึ้งแห่งหายนะชั่วนิรันดร์ เขาน้ำตาไหลทันทีและขอร้องชูฮางฉันขอให้คุณทิ้งสายเลือดให้ฉันแม้ว่าฉันจะมีลูกชาย ดับเบิลยู ชูฮางส่ายหัวและพูดอย่างเย็นชาพี่ชายฉันจะทิ้งสายเลือดให้คุณ หลังจากฉันจะขอใครให้ทิ้งสายเลือดไว้ได้บ้าง อูสู้ถงร้องไห้อย่างขมขื่นฉันต้องการคุยกับลอร์ดแห่งอังกฤษเขายังมีสายเลือดของตระกูลอูที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาพวกเราทุกคนตระกูลเดียวกันถึงฆ่าข้าแบบนี้